Robinhood เปิดตัวบริการแพลตฟอร์มเรียกรถใหม่ นั่นคือ Robinhood Ride จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ
กวีวุฒิ เต็มภูวภัทรนะครับ เป็น ซี อี โอ ของ Purple Venture นะครับทำแพลตฟอร์ม Robinhood Delivery ครับ ก็วันนี้เราเปิดตัว Robinhood Ride นะครับ บริการเรียกรถที่แฟร์และแคร์คุณนะฮะนี่คือคอนเซปต์ก็หลักๆก็คือว่าเป็นบริการเรียกรถที่มีราคาที่เป็นธรรมนะครับปัจจุบันหลายๆท่านน่าจะเจอปัญหาว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ เราก็จะทำให้ราคาเหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หลักๆก็คือจุดขายคือเรื่องของบริการของ driver นะครับ Robinhood เราทำส่งอาหารมา เราก็ train ให้ฝึกอบรมไรเดอร์เราให้มีมารยาทที่ดีนะครับ เราก็อยากจะให้ standard นี้เนี่ยไปถึงพี่ๆ คนขับแท็กซี่ด้วยนะครับ เราก็จะเป็นเรื่องของบริการนะครับ แล้วก็เรื่องของ call center นะครับที่ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าตอบโจทย์ ผู้บริโภคณปัจจุบันนะครับ ปีนี้เราก็อยากจะมี driver มีคนขับอยู่ใน ecosystem เราสัก หมื่น คนนะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถทำได้ในปลายปีเนี่ยวันหนึ่งก็อยากให้มีการเรียกรถสักมา หมื่น ครั้งต่อวันนะครับ ก็คิดว่าเป็นไซส์ที่เราคิดว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป และคิดว่าน่าจะทำได้นะครับ แล้วก็ในระยะกลางระยะยาวเราก็คงอยากเป็นผู้เล่นชั้นนำแหละของของในในเมืองไทยนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่อยากให้คนมาใช้กัน
ผู้เล่นชั้นนำนี่คือเราไปถึงระดับไหนคะ
ครับ ก็เป็น top สามนะฮะมีไม่กี่เจ้านะครับ
อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมใครที่ต้องการใช้บริการเรียกรถกดไปที่ Robinhood Ride ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Google Play แล้วก็ App Store นะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ